วันนี้มาจัดโปรรถเข้าใหม่นะคะ BYD Dolphin นะคะ คันนี้เป็นปี 23 Option ของเขาก็จะแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนมีไฟ Daytime Running Light มีเซ็นเซอร์และกล้องด้านหน้าจัดมาให้แบบนี้เลย ส่วนล้อนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยจัดยางใหม่มาให้ 4 เส้นเลยส่วนด้านหลังมีเซ็นเซอร์และกล้องด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะถอยชนอะไร เขามีความปลอดภัยจัดมาให้เต็มระบบห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็จะกว้างๆลึกๆแบบนี้เลยนะคะ มีอุปกรณ์จัดมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงกระจกด้านข้างมี blind spot จัดมาให้ด้วยนะคะ มาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ เบาะเป็นเบาะหนัง two-tone รอบคัน Option จัดเต็ม มีจอ touch screen ใหญ่ๆ จัดมาให้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction หน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลให้แล้วนะคะ ด้านห้องผู้โดยสารก็จะกว้างๆนั่งสบายแบบนี้เลยนะคะ เบาะเป็นเบาะเจาะรูทรงสปอร์ตแบบนี้เลย ส่วนด้านหลังตรงนี้จะสามารถเสียบสาย USB สามารถชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ iPad อะไรบนนี้ได้เลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่ราคาถูกๆ Option แน่น ๆ ดีไซน์หรูๆ ก็มาจัดคันนี้ได้นะคะ BYD Dolphin ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ 300,000 กว่าบาท ถ้าใครอยากได้กดไลค์กดแชร์แล้วทักเข้ามาเลยค่ะ